เริ่ม
โดยดวงของเฮียนะครับจากปีหมูเดือนเมษายนนะครับ
ครับ ฮะ
วันที่ 14เนี่ย
ฮะ
แล้วก็เวลาประมาณ 7-8 โมงเนี่ย
ครับ
ในโหราศาสตร์จีนเนี่ยดวงเฮียเนี่ยจะเป็นบุคคลธาตุดิน
ครับ
นะครับธาตุดินในที่เนี้ยในพื้นดวงของเฮียเนี่ยในความหมายของดินตัวเนี้ยเขาเรียกว่าดินโคลน
อืม
ซึ่งมันมีสภาวะของความเป็นน้ำอยู่
อืม
เขาเรียกดินอมน้ำ
อืม
นั้นโดยอุปนิสัยส่วนตัวเนี่ยเฮียจะเป็นคนสนุกสนานเป็นคนร่าเริง
ครับ
เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมทุกข์ร้อนอะไรเพราะว่าสามารถหาความสุขใส่ตัวเองได้
ครับ
นะครับแต่ในพื้นดวงของเฮียเนี่ยมันมีข้อเสียคือเดือนเมษาที่เฮียเกิดเนี่ยมันเป็นฤดูร้อน
ฮะ
งั้นไอ้ดินโคลนตัวเนี้ยมันก็ถูกดูดความชื้นไป
อืม
นะครับเวลาเกิดของเฮียเนี่ยประมาณ 7-8 โมงเช้าเนี่ยมันก็เป็นอากาศที่กำลังร้อน
อืม
ก็เรียกกำลังจะร้อนเต็มที่
อืม
งั้นตัวดินเนี่ยมันก็เลยแห้ง
อืม
พอมันแห้งเสร็จปุ๊บมันก็เลยทำให้ตัวธาตุประจำตัวที่เป็นดินโคลนของเฮียเนี่ยแห้งไปด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเฮียก็เลยมีข้อเสียอยู่ที่ว่าเวลาเฮียทำอะไรก็แล้วแต่ เมื่อมีเงินทองมักจะเสียหายเพราะเพื่อนฝูงหรือบริวารทำให้ตัวเองเดือดร้อนอยู่เสมอ
อืม
แปลว่าทั้งชีวิตเฮียเนี่ยต้องเลี้ยงดูคนอื่นทั้งนั้นที่ไม่อยากเลี้ยงอ่ะ
อืม
เราบอกดวงเป็นภาระทั้งชีวิตเลยแล้วมีเพื่อนก็ไม่ดีเพื่อนก็เกเร
อืม
ทั้งที่เฮียเป็นเด็กเรียนตั้งใจเรียนมีความมุ่งมั่นมีความปรารถนาแรงสูงแต่ก็ถูกเพื่อนๆชักชวนหรือพาไปในทิศทางที่เสียอยู่ตลอด
อืม
แต่ดวงเฮียก็มีเทพคุ้มครองก็คือเขาไม่สามารถทำมันอันตรายเฮียได้เพราะเฮียคือถุงเงินถุงทองของเขา
อืม
มันก็เลยทำให้เหนื่อย
อืม
คือมึงไม่กล้าทำร้ายกูแต่ กูอะสามารถไม่เลี้ยงดูไม่ช่วยเหลือมึงก็ได้งั้นถ้ากูไม่เลี้ยงดูไม่ช่วยเหลือมึงมึงตาย
ครับ อืม
เขาก็เลยทำอะไรไม่ได้เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะเหมือนแบบ
อืม
เจ็บใจก็เจ็บใจ
อืม
มีบุญคุณก็มีบุญคุณแต่ไม่รู้จะทำยังไงไง
อืม
ด้านหนึ่งบางทีอาจจะโมโหเฮียที่แบบเฮียไม่เข้าร่วมกับเขาอีกด้านหนึ่งก็อาจจะไปกลายเป็นว่าอ้าวเฮียเองเนี่ยก็
อืม
เป็นตัวสนับสนุนเขา
อืม
มันมีทั้งรักทั้งแค้นปนอยู่ในนั้นก็เลยไม่รู้จะทำอะไร
อืม
จะทำร้ายก็ไม่ได้จะส่งเสริมก็ไม่ดีพอส่งเสริมเฮียเฮียแข็งแรงปุ๊บเฮียก็ชอบไปบังคับพวกเขา
อืม
ซึ่งพวกเขาไม่ชอบให้เฮียบังคับไง
อืม
อีกอย่างหนึ่งไอ้ความที่เฮียเป็นคนเสียงดังมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยกลัวหรือผวาอยู่ตลอด มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเสีย
อืม
แต่ถามว่าเรื่องเสียของเขาเป็นเรื่องเสียของเฮียไหมคำตอบคือไม่การที่เฮียเสียงดังหรือเฮียอารมณ์ดีเป็นเรื่องที่ดีเพราะมันจะทำให้เฮียเนี่ยมีเงินทองมากมาย และสามารถสร้างฐานะสร้างทรัพย์สินหรือช่วยคนอื่นได้เยอะแยะแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เฮียเครียดปุ๊บเฮียจะจน
อืม
โดยเฉพาะไอ้ผู้คนพวกนี้มันก็จะมารังควานหรือว่ามาดูดซับเอาทรัพย์สินของเฮียอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเฮียก็เลยกลายเป็นคนมีทรัพย์สินรั่วอยู่ตลอดในโหราศาสตร์จีนเขาเรียกว่าผัวชัยโคง
อืม
เป็นคนเก็บเงินไม่อยู่เพราะไอ้เรื่องเกี่ยวบริวารเพื่อนฝูงเนี่ย เพราะฉะนั้นทางที่ดีอย่าไปคบใครสนิท คนที่คบสนิทได้เนี่ยในดวงเฮียเนี่ยไม่ว่าในบ้านนอกบ้านเนี่ยผมยืนยันเนี่ยในเนี้ยไม่มี เพราะคบใครเฮียก็มีแต่เสียหายมีทางเดียวคืออยู่คนเดียวปลอดภัยที่สุด นี่คือคำพยากรณ์เบื้องต้นที่เกี่ยวกับ
เงินไม่รั่วไหล
คือไม่รั่วไหลด้วย เหลือด้วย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 แปลว่าเหลือด้วย
<laughs> เหลือด้วยนะ อ่า
อันนี้คือคำพยากรณ์พื้นฐาน
ครับ
จริงเท็จผมไม่รู้
ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็จะถามว่าถ้ามันเป็นดวงเฮียจริงเนี่ยถูกไหม
นะ
ที่ถ่ายมา
ก็ มีส่วน
เอามีส่วนแสดงว่าไอ้ส่วนที่ไม่มีแปลว่าอะไร
ก็
ตรงไหนไม่ตรงบอกตรงๆเลยนะ
บอกผมดิ
มันไม่ใช่เชิงไม่ตรงหรอกมันก็โอเคมันก็ฟังแล้วว่าเก็บเงินไม่อยู่ <laughs> แค่มันไม่มีส่วนหนึ่ง
เอาแล้วพี่น้องเพื่อนฝูงเป็นไง
ก็บางคนก็จริงจังจริงใจก็มีฮะมี
ไม่ใช่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าส่วนใหญ่เลย
ส่วนใหญ่ก็บางที
ส่วนใหญ่มันเสียมันไม่ได้แปลว่าดีไง
ก็มีอย่างที่เฮียพูดเลยก็
เพราะว่ามันไม่ได้แปลว่าดีทุกคนนะผมใช้คำว่า
ใช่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 
90% เลยนะเสีย
ใช่ อืม
แม้กระทั่งพี่น้องในบ้านเราเองยังไว้ใจไม่ได้นะ เมื่อกี้เฮียบอกว่ามีส่วนถูกแสดงว่าไอ้ส่วนผิดมันก็มีสิ
ส่วนผิดนะมีไหมมีไหมมันก็แทบไม่มีแหละแทบน้อยน้อยมาก
เอา
โอเค
ตกลงมันมีหรือไม่มีเฮียเอาให้แน่
ไม่ เราจะได้เช็ค
เพราะว่าเช็คจะได้เช็คถูกว่า
เพราะว่าถ้ามันถูกผมจะได้
เวลาถูก
เพราะ
แนะนำ
ไหม
ว่าจริงๆแล้ว เรื่องพวกเนี้ยผมจะไม่ค่อยไปนั่งคิดไปใส่ใจอะไรมากมายแต่ว่า
ก็ไม่ใช่มันมีผลไงถ้าเฮียรู้ว่าเพื่อนดี ลูกน้องดีเจ้านายดีหัวหน้าดีเมียดีหรือแม้กระทั่งการติดต่อต่างประเทศดีเฮียไม่ไปเหรอเฮียไม่เอาเหรอ
อืม
ถ้าเฮียรู้ว่าเฮียมีเมียไม่ดีเฮียควรจะผูกพันจดทะเบียนไหม
อืม
ถูกไหม
ใช่ใช่
ของจีนมันก็มีเคล็ดลับว่าถ้าไม่ดีก็หย่า แล้วก็อยู่กันเฉยๆเป็นเพื่อนกันเขาเรียกจ้อเพ่งอิ่ว
อืม จอเพลงใช่เป็นเพื่อนกัน
อย่างเงี้ยมันก็อยู่กันได้นานแต่พอจดทะเบียนปุ๊บแม่งเหิมเกิม
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ถูกไหม งั้นควรจดหรือไม่ควรจดในดวงมันก็ฟ้องไว้ไง
ใช่ อันนี้มีส่วนอันนี้มี
ผมก็เลย